สวัสดีค่ะ วันนี้แอดจะมาสรุปลาวพัฒนาบนล่างของวันที่ สาม เมษายนนะคะ ก่อนจะมาดูสรุปนะคะ มาดูคำเตือนกันก่อนนะคะ การคำนวณนี้ใช้เป็นแนวทางสนับสนุนในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล การคำนวณอาจมีถูกมีผิดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชค จากช่องจับเลข channel ค่ะอ่ะ มาดูสูตรกันเลยนะคะ ก่อนจะมาดูของวันที่สามนะ มาดูของวันที่ หนึ่งเมษาก่อนนะคะ สูตรนี้ ผิดนะคะ ล่างเนาะ เข้าแค่หลักสิบ มันออก หนึ่งห้านะคะ เลขวิ่งผิดเนาะ อ่ะ แต่เลขวิ่งบนเข้านะคะ มันออกเก้าหก แอดก็บอกว่าเน้นหลัก เลขหกเป็นหลักหน่วยนะคะ ก็ไล่มันเลยเนาะ แต่ไม่มีเลขเก้าเนาะ มีเจ็ด มีหก ห้าหก หกหก เจ็ดหก ศูนย์หก สองหก ไม่มีเก้าหก แอดก็ต้องขอโทษนะคะ เน้นให้แล้วเนาะ แต่มันไม่ได้นะคะ งวดนี้ได้แค่เลขวิ่งตัวเดียวนะคะ วิ่งหก อ่ะ มาดูงวดนี้กันนะคะ มาดูเลขล่างก่อนนะคะ ล่างงวดนี้วิ่งล่างนะคะ วิ่งล่าง วิ่งล่างนะคะ งวดนี้แอดให้ ห้านะคะ งวดนี้แอดให้ห้าดีกว่า มันชนกันที่ห้ากับหกนะคะ งวดนี้ แต่ว่าเน้นห้านะคะ ส่วนหลักหน่วย ขอโทษนะคะ แอดขอเปลี่ยนนะ เขียนตรงนี้ก็แล้วกันเนาะ วิ่งล่างนะคะเลขสองตัวเดียว เลขสองเนาะก็จะได้ เดี๋ยวแอดจะเขียนล่างให้ก่อนนะคะ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสองนะคะ เน้นนะคะ ถ้าจะเน้นตัว ถ้าจะเน้นนะคะเน้นตัว เลขห้ากับเลขหกนะคะ เล่นหนึ่งกับสองเนาะหลักหน่วย เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะว่าหนึ่งกับสองหรือเป็นศูนย์ดี เน้นเลขสองก็แล้วกันนะคะ ส่วนบนนะคะบน บนก็วิ่งเลขสองนะคะแอดได้ บนหลักหน่วยก็ได้เลขสองกับเลขสามนะคะแต่เน้นให้หลักเลขสองนะคะ มันก็จะมี ศูนย์ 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 ศูนย์สองอันนี้เป็นศูนย์หนึ่งเดี๋ยวข้ามไปก่อนนะคะแล้วก็เป็น ศูนย์สาม หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม สองหนึ่ง สองสอง สองสาม เน้นที่มีเลขสองนะคะ มีสามชุดเนี้ย ที่แอดว่ามันน่าจะมา สี่ชุดนะคะโทษทีเน้นหลักหน่วยที่เป็นเลขสองกับเลขสามนะคะ แต่แอดเน้นให้สองเนาะ อ่าแล้วก็มีศูนย์สองอีกตัวหนึ่งนะคะ วันนี้ให้วิ่งบนล่างเลยนะคะ เลขสอง แล้วก็ หลักร้อยแอดก็ได้เลขสองนะคะ หลักร้อยแอดก็ว่าน่าจะเป็นเลขสองมา เพราะฉะนั้นแอดก็จะให้ สองศูนย์สอง สองหนึ่งสอง แล้วก็ สองสองสองนะคะ สองสองสาม สองสองหนึ่ง เผื่อมันหลุดมาเป็นหลักสิบนะคะ ก็จะเป็น สองสองหนึ่ง เอาแค่นี้พอค่ะ ห้าชุด เห็นไหมคะ เดี๋ยวแอดจะย่อให้นะคะ งวดนี้ชนกันบนล่างเลขสองนะคะ ส่วนบนก็จะได้ห้าชุดเนาะ ศูนย์สอง หนึ่งสอง แล้วก็สองหนึ่ง แล้วก็สองสอง แล้วก็สองสามนะคะ ส่วน อ่ะ สี่สอง อีกชุดหนึ่งนะคะ ล่างเนาะ ก็จะมีสี่สอง ห้าสอง แล้วก็หกสองนะคะ เน้นนะคะ เน้น เน้นหลักสิบล่างนะคะ เลขห้ากับเลขหกนะคะ แต่มันชนกันที่เลขหก แต่เผื่อมันมาเลขห้าเนาะ อ่ะ ทีนี้มาดูสูตรหลักสิบล่างนะคะ สูตรหลักสิบล่างของลาวพัฒนานะคะ เดี๋ยวอาจจะให้ดูเนาะ สูตร สิบล่างนะคะ สิบล่างลาวพัฒนา ลาวพัฒนาจะมี เดี๋ยวแอดให้นะ โทษนะคะ เพราะว่าแอดลืมเขียน แปดห้าแปด แล้วก็ สองแปด สองห้าแปด อันนี้เป็นเลขห้านะคะ เดี๋ยวแอด ลบหน่อย สองห้าแปด เก้าหนึ่งหนึ่ง แล้วก็ สี่สองศูนย์ ห้าเก้าหก สูตรนะคะก็ง่ายๆ ใช้หลักสิบคูณกับหลักหน่วย ศูนย์คูณหกได้ศูนย์นะคะ ศูนย์คูณหกได้ศูนย์ ก็จะได้ ศูนย์หนึ่งสองออก สองแปดนะคะ งวดนี้ที่แอดให้วิ่งสองเนาะ เข้าเลขสอง สองแปดนะคะ อ่ะ มาดู ห้าคูณแปด ห้าคูณ ห้าคูณแปดได้สี่สิบนะคะ ก็ได้ตัวเดิมเนาะ ศูนย์หนึ่งสอง ออก อ๋อ มีหลุดมันหลักหน่วยตัวหนึ่งนะคะ โทษโทษนะคะ มันออกแปดสอง อันนี้เข้าหลักหน่วยเนาะ แล้วก็มี ส่วนตัวนี้มันคือสองห้าแปดนะคะ อันนี้เป็นเลขห้า ห้าคูณแปดได้สี่สิบเหมือนเดิมนะคะ ห้าคูณแปดได้สี่สิบเนาะ ก็ได้ศูนย์หนึ่งสองออก เลขล่างนะคะ ออกศูนย์เก้า เข้า ศูนย์เก้า ต่อไป หลักสิบนะคะ หลักสิบ กับหลักหน่วยบนคูณกันนะคะ หนึ่งคูณหนึ่งก็ได้หนึ่ง สอง สาม ออก สอง สี่นะคะ เข้าที่เลขสองนะ ออกสองสี่นะคะ งวดนี้ก็หลุดมางวดหนึ่งเข้าหลักหน่วยนะคะ แล้วก็มาสองคูณศูนย์ สองคูณศูนย์ได้ศูนย์ค่ะ ศูนย์หนึ่งสอง ออก หนึ่งห้านะคะ ออกหนึ่งห้าเข้าเลขหนึ่งหลักสิบนะคะ ต่อไปงวดนี้นะคะ ก็เก้ากับหก เก้าหกห้าสิบสี่นะคะ เก้าคูณหกได้ห้าสิบสี่แล้วก็ สี่ห้าหก นี่นะคะ สี่ห้าหกหลักสิบล่าง แอดก็คิดว่ามันน่าจะมาหลักสิบนะ งวดนี้ ก็จะเด่นนะคะ เด่นที่ห้ากับหก ห้ากับหก หลักสิบนะคะ แต่ถ้าเกิดมันกลับนะคะ ถ้าเกิดมัน มันไม่เข้า มันเข้าเป็นหลักหน่วย เอ้ย หลักสิบนะคะ มันเข้า อันนี้เป็นหลักหน่วย แอดก็ขอให้กลับนิดนึงนะคะ กลับ กลับก็มีแค่สองตัวค่ะ เพราะมันเด่นห้ากับหก ก็จะเป็น สองห้า แล้วก็สองหกนะคะ แต่ส่วนใหญ่สูตรแอดมันจะไม่ค่อย มันจะไม่ค่อยเข้าตัวกลับนะคะ มันจะเข้าตัวตรงๆเลย มันก็จะนานๆมาทีเนาะ มันก็ มันก็เข้าตัวกลับไปแล้ว แอดคิดว่างวดนี้น่าจะมาตรงนะคะ แต่ก็เผื่อไว้เนาะ เห็นไหมคะ สูตร นี้เข้าหลักสิบ มันทั้งหมดกี่ชุด ไอ้กี่งวด มันเข้ามาแล้วห้างวดนะคะ งวดที่หกไม่รู้จะเดินต่อไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก งวดที่หกนะคะ ไม่รู้จะเดินต่อหรือเปล่า แต่แอดก็คิดว่ามันน่าจะมานะ เพราะว่ามันชนหลายสูตรนะคะ สูตรหลักสิบแอดนะมีสามสูตรนะคะ แล้วก็หลักหน่วยมีสี่สูตร ที่แอดเลือกมาก็เพราะว่ามันชนมากที่สุด ส่วนบนบนแอดก็มีอย่างละสามอย่างละสี่นะคะ เพราะฉะนั้น แต่ละสูตรน่ะมันก็ไม่รู้ว่าจะบางทีชนมาตัวน้อยมันก็เข้านะคะ แบบสูตรชนตัวเยอะมันอ่านไม่เข้ามันเข้าตัวน้อยอย่างเงี้ยแอดก็ให้ผิดให้ถูกเนาะ ก็ต้องขออภัยนะคะ แอดก็ทำเต็มที่แล้วนะคะ แต่งวดนี้มันชนกันมากที่สุดก็คือเลขสอง สองมันอาจจะมาทั้งหลักสิบหลักหน่วยเหมือน เหมือนเหมือนงวดที่ออก สองสี่สี่สองอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ งวดล่าสุดเนี้ยเนาะที่ศูนย์ สองสี่สองศูนย์เนาะ แอดก็คิดว่างวดนี้สองมันน่าจะมาทั้งข้างล่างข้างบนนะคะ ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะแอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์ จากช่องจับเลข channel นะคะ สวัสดีค่ะ